FC ครับผู้ช่วยจ๊อดนะครับผู้ช่วยจ๊อดณดาวอังคารโพสต์อีกแล้วแม่เจ้าเว้ย <coughs> แม่ครับ ผู้ช่วยจ๊อดโพสต์แล้วแม่ เกิดอะไรขึ้นครับทาครีมก่อนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ทาครีมนะทาครีมนะครับทาครีมนะครับทาครีมของป้าก่อนนะครับทาครีม FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย FC ครับ ผู้ช่วยนายสิครับเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ช่วยจ๊อดโพสต์ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่เรื่องนี้ต้องถึงหูพี่สรยุทธ์นะแม่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ นะ ผู้ช่วย ดาวอังคาร ผู้ช่วยดาวอังคาร ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ท่านครับอ้าวกดไลค์ไปครับกดไลค์ไปนะครับเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะสิเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะสิครับ กดไลค์ไปครับกดไลค์ไปนะครับนะ ล่าสุดสิครับเมื่อ ผู้ช่วยจ๊อดนะครับได้ออกมานะครับทาครีม ออกมาโพสต์ชุมชนแบบนี้ ทำไมล่ะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาอ่านนะครับ โพสต์ของผู้ช่วยจ๊อดกันว่าทำไมผู้ช่วยจ๊อดหน้าดาวอังคารต้องโพสต์แบบนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า นั่นสิครับมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องถึงหูนะครับ ต้องถึงหูพี่สรยุทธ์นะครับ ล่าสุดครับนะเมื่อนะครับ10 นาทีที่ผ่านมามันเด้งขึ้นมาในนิทานนี้ครับ ประกาศ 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 จากผู้ช่วยจ๊อดคนสวย เพื่อนของดำแจ๊ะ มีคนกำลังจะไปเซ่นไหว้หรือเปล่า เรียน เพื่อทราบ เรียนเพื่อทราบ ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่าน ที่มีความปรารถนาดี ที่กำลังส่งหรือจะส่งของ หรือมีน้ำใจ อยากที่จะส่งของฝากให้กับ ผู้ช่วยจ๊อดณดาวอังคาร เบื้องต้น ขอกราบขอบพระคุณ ที่ทุกท่านนึกถึง แต่โพสต์นี้ จะขอเรียนแจ้งให้ทราบว่า ขออนุญาต ไม่รับของใดๆค่ะ ด้วยเหตุผลส่วนตัว และเพื่อตัดขั้นตอนเรื่องราวที่เข้ามาให้ปวดหัวด้วยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจ และกราบขอบพระคุณในความปรารถนาดี กับมิตรภาพในปัจจุบันนี้ และที่ผ่านมา ผู้ช่วยจ๊อด ซาบซึ้งในน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจพี่ๆแต่ตั้งแต่นี้ต่อไป ขออนุญาต ไม่รับจะเหมาะฝากค่ะ จึงโพสต์ให้ทราบ โดยทั่วกันค่ะขอบคุณนะคะ มีใครไปเอา FC ดำเอาของไป ไปให้เหรอ ใครวะใครของไปให้วะมันขอไม่รับเนี่ย <coughs> ใครอ่ะ FC ดำมันซื้อตัวกลับอ่ะ หรือว่าใครผมไม่ทราบเนี่ยทำไมต้องโพสต์แบบนี้ เขาให้ก็ให้ฟรีฟังน้ำใจผู้ช่วยจ๊อด ให้ก็เอาไว้ ยังจะมายิงอีกนะเองนี่นะ ใครเขามีน้ำใจให้ หรือว่า FC ดำ ถ้าเป็น FC ดำก็ไม่น่ารับนะ แต่ก็มีพี่อะไรซื้อไปให้นี่แหละ ที่101โพสต์อ่ะ มันจะเป็นประเด็นนั้นหรือเปล่าแต่คงไม่ใช่หรอก จ๊อดถ้าเจอโพสต์เนี่ยหมายถึงเนี่ยเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊อดนะ นะเดี๋ยวโดนนะจ๊อดนะ จ๊อดโพสต์อย่างงี้จ๊อดหมายความว่าไงจ๊อด อย่านะอย่านะเพราะว่ามันมีการซื้อของผมเห็นช่องน้องชายผมโพสต์ นะครับอยู่ นะ เฮ้ยเหนื่อยใจกับจ๊อดนะ จ๊อดเอ้ย จ๊อดไม่รับก็ไม่รับสิจ๊อด จ๊อดมาโพสต์อย่างเงี้ยมันเสียใจคนอื่นเขาที่เขาหวังดีกับจ๊อดเนี่ย คนที่เขามีน้ำใจกับจ๊อดเนี่ย ใช่ปะ หรือว่า FC ดำถ้า FC ดำ จะเป็น FC ใครก็แล้วแต่เขาให้เรื่องมีความน้ำใจ เขาให้ความน้ำใจ นะครับ ไม่รู้ว่ามันโพสต์เนี่ยเกี่ยวกับ น้องชายผมหรือเปล่าแต่ก็ดีครับ เรียนเพื่อทราบ ขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆป้าๆน้าๆอาๆผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ท่านพนะท่านอำเภอท่านผู้ว่า ท่านปลัดนะคะ ทุกท่าน ที่มีความปรารถนาดี ที่กำลังจะส่ง หรือจะส่งของหรือมีน้ำใจ อยากที่จะส่งของฝากให้กับ ดิฉัน เบื้องต้น ดิฉัน ในนามผู้ช่วยจ๊อดณดาวอังคาร ขอกราบขอบพระคุณ ที่ทุกท่านนึกถึง แต่โพสต์นี้ จะขอเรียนแจ้งให้ทราบว่า ขออนุญาต ไม่รับของใดๆค่ะ ด้วยเหตุผลส่วนตัว และเพื่อตัดขั้นตอน เรื่องราวที่เข้ามาให้ปวดหัวด้วยค่ะ อยากหายปวดหัวใช่ปะ อยากหายปวดหัว นะ หวัง มึงจะตัดขั้นตอนปวดหัวมึงต้องออกจากอีแจ๊ะมึงหายปวดหัวแน่ถ้ามึงยังอยู่อีแจ๊ะมึงปวดหัวหนัก หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจ และกราบขอบพระคุณในความปรารถนาไม่ดีปรารถนาดี กับมิตรภาพ ในปัจจุบันนี้ และที่ผ่านมา ดิฉัน ผู้ช่วยจ๊อดณดาวอังคาร ซาบซึ้งในพระมหาพระกรุณา น้ำใจจากพี่ๆ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขออนุญาต ไม่รับ ทุกอย่าง จะเหมาะฝ่าค่ะ จึงโพสต์ให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ นะคะ โพสต์นี้เหรอ โพสต์นี้เหรอ โพสต์นี้ จ๊อดกำลังจะสื่อ หรือจ๊อดแบบกำลังจะกัก FC ของอีดำอยู่ เพราะมันมี FC ดำที่ เข้ามา คอยกำกับดูแล อยู่ อันนี้ก็เข้าใจได้ เราก็ไม่ได้ว่ากัน ใครไม่ส่งมาให้ใครส่งเลยโหเราว่าจะส่งเงินสักล้านหนึ่ง ไปให้ผู้ช่วยจอสักหน่อยส่งเงินสัก100,000หรือสัก10,000โอ้ยไม่ส่งแล้ว จริงก็ตั้งใจว่าจะส่งเงินสัก100,000ไปให้ผู้ช่วยจอถ้าเป็นอย่างนี้เขาไปเสร็จเราคงจะไม่รับแล้วแหละเราคงจะไม่หน้าด้านส่งหรอก จริงๆครับนะก็ตั้งใจว่าเนี่ย จะส่งเงินไปให้ผู้ช่วยจอสัก100,000เขาอยากจะให้ผู้ช่วยจอเนี่ย ไปทำนมไปดูดไขมัน ไปโบท็อกหน้าให้ดูสวยเราก็ตั้งใจไว้นะแต่ว่าเมื่อเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเคนิทาน